สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็จะมาเล่นบอร์ดเกมกันมีชื่อว่าซาเลมนะครับ เป็นไงใครเคยเล่นบ้างเกมนี้
ไปเล่นทุกคน
เคยเล่นทุกคนนะ
ใช่
แล้วเคยชนะบ้างไหม
ไม่เคยชนะ
พี่นัทเคยชนะไหมครับ ไม่เคยชนะเลย
โดนจับได้ทุกที
แล้วตีเป็นไงบ้างเคยชนะเขาไหมครับ
ก็ส่วนใหญ่โดนกลั่นแกล้ง
โดนกลั่นแกล้ง
ไพ่เหลือแต่เราเลยนะ
ไพ่ไพ่เหลือไพ่เหลือสี่ใบตายเพราะว่า
แม่สื่อ
เชื่อว่าทุกคนก็เคยเล่นกันมาแล้วนะครับ เกมนี้ยังไงก็ไปเข้ากติกากันเลย ซาเลม หนึ่งหกเก้าสอง เป็นบอร์ดเกมแนวจิตวิทยา ที่มีธีมเกี่ยวกับการล่าแม่มด ในเกมนี้ผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับบทเป็นชาวบ้าน แต่อย่าได้ไว้ใจใคร เพราะจะมีแม่มดแฝงอยู่ในกลุ่มของชาวบ้านด้วย เริ่มเกมผู้เล่นจะได้รับการ์ดไต่สวน ห้า ใบ ซึ่งเทียบได้กับ ห้า ชีวิตหงายการ์ดไต่สวน ผู้เล่นที่ได้รับการ์ดไม่ใช่แม่มด ห้า ใบ เท่ากับคุณคือชาวบ้าน แต่ถ้าหนึ่งในห้าใบมีการ์ดสายตรวจ เท่ากับคุณคือสายตรวจ แต่ถ้าหนึ่งในห้าใบมีการ์ดแม่มด เท่ากับคุณคือแม่มด แต่ถ้าได้ทั้งการ์ดแม่มดและสายตรวจ เท่ากับคุณคือแม่มดและสายตรวจในเวลาเดียวกัน action หลักการ์ดขอบสีแดงหรือการ์ดข้อกล่าวหา เมื่อผู้เล่นได้รับข้อกล่าวหาจากผู้เล่นอื่นครบเจ็ดข้อกล่าวหา จะต้องเปิดการ์ดไต่สวนหนึ่งใบ เงื่อนไขการชนะของฝั่งชาวบ้าน ในช่วงกลางวัน ชาวบ้านจะต้องใช้การ์ดข้อกล่าวหา ในการหาการ์ดไต่สวนที่มีคำว่าแม่มดทั้งสองใบให้เจอ ชาวบ้านก็จะเป็นฝ่ายชนะ เงื่อนไขการชนะของฝั่งแม่มด เมื่อเข้าช่วงกลางคืนเหล่าแม่มดจะต้องบดกำจัดชาวบ้านหนึ่งคน โดยฝ่ายชาวบ้านจะมีสายตรวจคอยช่วยชีวิต เกมนี้แม่มดจะชนะก็ต่อเมื่อสามารถแพร่จำนวนแม่มดในช่วงการเจตนาร้ายให้ได้มากที่สุด และกำจัดชาวบ้านให้หมดทุกคน action รองจะมีด้วยกันสองแบบ หนึ่ง การ์ดขอบสีน้ำเงิน สามารถใช้ได้กับตัวเองและผู้อื่น สอง การ์ดขอบสีเขียว สามารถใช้ได้แค่กับผู้อื่นเท่านั้น
โอเค ในตอนนี้นะครับข้างหน้าแต่ละคนนะครับจะมีการ์ดไต่สวนคนละห้าใบ ทุกคนดู role ของตัวเองเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เรียบร้อยแล้ว
โอเค ถ้าทุกคนดู role ของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนหลับตาได้ครับ ต่อไปแม่มดลืมตาครับ แม่มด แม่มดเลือกที่จะวางการ์ดแมวดำไว้ที่หน้าใครครับ โอเค แม่มดหลับตาครับ ต่อไปทุกคนลืมตาได้ครับ แม่มดเลือกที่จะวางการ์ดแมวดำไว้ที่พี่กิตครับ
Surprise, motherfucker.
ในช่วงเริ่มเกมแม่มดจะต้องวางการ์ดแมวดำไว้หน้าใครก็ได้รวมถึงตัวเอง และเมื่อมีคนจั่วเจอการ์ดเจตนาร้าย ผู้เล่นที่มีการ์ดแมวดำจะต้องเปิดการ์ดไต่สวนหนึ่งใบทันที
ขวัญใจ
เออขวัญใจ
คนรักแมว
โดนลูกดอก
คนรักแมว
เนื่องจากพี่กิตมีการ์ดแมวดำนะครับพี่กิตเริ่มเกมก่อนได้เลยครับ
คนรักแมว
ใคร
เลือกที่จะจั่วหรือจะเล่น
ใครเป็นแม่มดยกมือขึ้นครับ เฮ้ย
การแอบดูไพ่
เฮ้ย ยังไงวะ
ดูไม่
ตายไปก่อนเลย
เอาไปไหนครับเอาแล้ว
มึงตายไปก่อนเลยเอาใบกลางครับ
เจ็ดครับ ใบกลางครับ
ไม่ใช่ผู้ชาย
ครับ
ต่อไปตาใครตาพี่เหรอ
เป็นเหรอ
ใช่ครับเป็นผัวมา
ตาพี่มา
ต่อไปตา
ตาแนทครับ
ตาม ตามผมพี่
อ้าว
ตาพี่เอิร์ธครับ
พี่
เออครับ
ตาพี่เอิร์ธ
พี่เล่นใส่ผมไม่เลย
เออ ดูไพ่
เฮ้ยดูไม่ละเอียดไงครับ
มึงจะจั่วกันไปอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่าขอแจกขอแจกหนึ่งคนละหนึ่ง
ไป มาดามวางอยู่ไป
คนละหนึ่ ง คนละหนึ่งอืม
ไม่ชอบเลยอ่ะ
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้เจ๊หัวแดงหนึ่ง จบจบจบ
อ่า
อ่า
ครับ
อ่ะต่อไป
ตาฉันจัวสินะ
อืม
เฮ้ยทำไมจั่วบ่อยจังอ่ะแปลกแปลก
จั่วยัง
นี่เท่าไหร่
เขาให้อ่า
โอ้ยไพ่เขาดีนี่หว่า
เออต่อไป
เห็นปะ
เดี๋ยวนะ
พี่ก็ว่าผม
ก็ไปแอบดูเขาเหมือนกันป่ะ
เย็นนี้ออก
อันนี้ไปก่อนหนึ่ง
อุ้ย
สามค่ะ ไม่ใช่หนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะจบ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 
ไม่ใช่หนึ่งค่ะ
มันเป็นแม่มดปะวะ
จะต้องดูก่อนว่าใคร
เอ้า
อ่า
อ้าวเจอการ์ดเจตนาร้ายนะครับ
เจตนาร้าย
เมื่อจั่วเจอการ์ดเจตนาร้ายจะเป็นช่วงของการแพร่จำนวนแม่มดผู้เล่นที่มีการ์ดแมวดำจะต้องเปิดการ์ดไต่สวนหนึ่งใบและผู้เล่นทุกคนจะต้องสุ่มหยิบการ์ดไต่สวนจากผู้เล่นทางซ้ายมือหนึ่งใบหากหยิบได้การ์ดแม่มดผู้เล่นจะกลายเป็นแม่มดในทันทีโดยการ์ดสายตรวจอาจจะถูกเปลี่ยนตำแหน่งด้วยเช่นกัน
คนที่มีการ์ดแมวดำจะต้องเปิดการ์ดไต่สวนหนึ่งใบครับพี่กิตเลือกเลยนะ
แม่มด
action ต่อไปนะครับ ก็คือหยิบการ์ดไต่สวนจากคนซ้ายมือครับหนึ่งใบ
สลับการ์ดกันมาเถอะ
ใช่
สลับกันกับคนทางซ้ายนะครับ
มา เออมึงเป็นปะเนี่ย
เป็นนะพี่
แล้วมึงเอาไปมันไหนแม่มดเอาไว้ใกล้ๆกูเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ ไว้ให้พี่เอา <laughs> ผมรู้พี่ชอบใบ
อ่าไม่
ชอบใบหนึ่งใบสองผมเยอะครับผมใช่ไหมครับ
อาตามมึง
เอาดีๆแน่เลย
โอ้โหมาแล้วของดีที่ปีนังมาแล้ว
อ่าไปเลย
ของดีเยอะด้วยอ่ะเดี๋ยวดูดีกว่า
ใช่ก่อนนะเดี๋ยวไม่ใช่
แตกต่างแตกต่าง
อืมหนึ่งกาหนึ่ง
ไปหนึ่ง
เดี๋ยวกูคืน
กา
เอาไปที่เหลือไปหนึ่ง
หนึ่งกา
หนึ่งกา
เอาไปหนึ่ง
หนึ่งกา
หยุ่มหยิมวะ
เออ
เออ สักสามสักเจ็ดดิ
จงใจแจก
เอาดีๆหรอ
อ่ะแล้วทำไมไม่ให้พี่แนทเหรอ
มันไม่มี
เอ้ย
มันเหลือแต่ใบเขียว
แปลกแปลกโอ้เอาไปเขียวออกดีงั้นน่ะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นี่ไง
ไม่ใบเขียวอ่ะอ่ะเอาใบเขียวมาให้ ก็มันไม่มีไงก็พี่อยากได้ใบเขียวหรือว่าไม่มี
ข้ามข้าม
ได้ดีตี
เหลืออะไรบ้างวะใส่พี่แนทได้บ้างเนี่ย
อันแน่
อันนี้
เขาใส่โคนเก่งเหรอใครอะ
อันนี้
เขาใส่โหใส่
แน่
จงใจใจแล้ว
คิดเยอะแต่มันคิดตีทำเหมือนไม่เคยเล่น
เขาเล่นหลายรอบแล้วแต่เขาไม่เคยรู้กฎเลย
กด
พอเหมือนเหมือนจะชนะก็แพ้ก่อนเลย
กดเปลี่ยนไปเสมอ
เอ้ย
ไม่ต้องจ้องเขาเลย
เลิกเล่นเลย
เอาสักทีเถอะกูอยากเล่นแล้วเนี่ย
คิดวิเคราะห์ก่อน
เออ
ให้ช่วยเลือกไหม
เล่นใช่ไหม
ให้ช่วยไหม
ไม่ไม่เอาขอให้
ปอนให้ใครคะ
โอนให้กับน้องไปครับ อ่ะเอาเท่านี้ก่อนกันได้
ว้า
และตาฉันฉันให้เธอเมื่อกี้เธอให้ฉันมากี่ใบ
แล้วเอาไพ่กูให้กู
สาม
เลยใช่ไหม
งั้นเธอคืนไปสามกลา และและ
และ
ล้างแมวดำใช่ไหม
มันต้องโยกอ่ะดิพี่
โยกไปให้ตี
ใช่เหรอ หนูไม่ได้
แปลก
เป็นมาเนี่ย
และ
เป็น
พี่แอบวางให้ตัวเอง
ให้
เอา
หรือเปล่า
พี่แนทหนึ่ง
อีกแล้ว
เอามา
หนึ่งกาค่ะและหมดแล้วค่ะค่ะ
ไม่ได้เป็นจริงๆคลีนมาก
พี่
แทงผมก็ได้ครับ
พี่โดนข้าม
พี่กิตโดนข้ามค่ะ
นะครับนี่ไงจะเอาคืน
อ๋ออ๋ออ๋อ
เอาเข้ากองเออ
แต่เมื่อกี้มันเลยไปนู่นนะ
ต้องเล่นลายห้าว
ให้น่ากลัวน่ะ
เอออุ้ย
มึงอย่าทำอย่างนั้นนะ
ให้น่ากลัวนะ
มึงอย่านะ
มีของเล่นหรือเปล่า
มึงอย่ายุ่งกับกู
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
มีของเล่นหรือเปล่า
กูสามารถช่วยชีวิตมึงได้นะถ้าเขาวางอะไรให้มึง
เออ
เผามันเผา
นะ
เออ
มันเผามัน
โอ้ยอย่านะ
เลย
นี่พี่มีเท่าไหร่ครับ
เผาเลย
นิดเดียว
โอ้โหไม่ต่างกันเลยโอ้โหนิดเดียว
สี่ใบ สี่ใบ มันเยอะยังไงวะสี่ใบอ่ะห้าก็ได้ ห้าใบรวมรวมเป็นมือมือ
ไปมีเท่าไหร่
ใบเดียว
แน่มึงเอาเบนซ์
เมื่อกี้มึงได้ไปเป็นปึ้ง
ของไอ้เบนซ์ไป
เล่นไปหมดแล้ว
เออ
ตอแหลนะเผาเผาไพ่กู
เออ
โอ้ยอดช่วยพี่กิตเลย
โอ้
อดช่วยพี่กิตเลย
ถ้าคนจะช่วยมึงช่วยตั้งแต่มึงเล่นแล้ว
ของดีหายหมดเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อะไรอ่ะน่ากลัวค่ะคุณผู้ชม
คือมันจะไม่ช่วยพี่ครับคือมันจะไม่ช่วยพี่ครับผมเลยซ้ำเติมพี่อีกทีหนึ่ง
นั่น
นั่น
หายการพี่ให้ผมเจ็บผมไม่
ถอนถอน
หายการครับพี่
มึงเยอะ
อันนี้ให้พี่กิต
ไป
อ่าย้ายแม่ดำไปไหนครับ
ย้ายไปใคร
ย้ายไปที่ไปไปก็ได้
จบละได้แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเรียบร้อยละ
อ่ะอ่ะเมื่อกี้ช่วยไปแล้วใช่ไหม
ตัดเลย
นะเหลือสองเปิดไปแล้วสองใบคนอื่นเขายังไม่เปิดกันเลยขอเล่นหน่อยจะตายนะเหลืออีกสามชีวิต
มันแจงมาแดงเลย
อ่าอ่าอ่าเอาไปสองพอ
เอง
อ่า
น่ารักเอ อวางเขามีนี่เป็นภูมิคุ้มกันไว้
คนอื่นก็ยังไม่มีใครเปิดเลย
เดี๋ยวก่อนยังวางไม่เสร็จเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสาม
แม่ดูไปเลย
ห้า
สี่ห้าหกเจ็ด
อ่า โอ้
อ่า
แปด
เขาเห็นใบหมดแล้วเขาเห็น
ไปเจ
โอ้
ใบหมดแล้ว
็ด
เจ็ด
ครับ
อันนี้เท่าไหร่ สี่สี่เอาไปอีกสาม
สี่
อ่าเป็น
อ่า
อ่าไปั
เจ็ดคร บ
ได้กันทุกราย
เออ กูก็มี
แต่เมื่อกี้ผมไม่เผาไพ่พี่นะพี่พี่จะเปิดผมเลย
เอาไปหนึ่งอ่ะน่ารักน่ารักอ่ะไอตีไปไปสองเดี๋ยวแม่งไพ่กูกูรีบใช้หมด
ว้าย
เดี๋ยวเสียสิ
อาตาเต๋
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
จะหมดแล้ว
แต่เข้ามาคืนแล้วนะฮะ
ฉันเป็นคนเลือกสินะ
อยู่ที่คุณละ
งั้นก็ยังละกัน
โอ้ย
อุ๊ย
เท่าไหร่อ่ะ
แอบแปะให้สองเป็นห้
ได้ดีได้ดี
สอง
า
เอามาเลย
เขาสวยไปเป็น
โอ้เลือกได้นะคะ
โอ้โหเจ็ดเลย
แต่ถ้าเลือกใบผิดนี่ชีวิตเปลี่ยนเลยนะพี่
ใบกลางล่างพี่เชื่อผมดิ
อ่ะเปิดมาเปิดมา
เขาบอกเขาเป็นสายคิดว่าเขาเป็นสาย
ใบกลางล่างอ่ะ
ใบนี้เหรอ
ตรวจหรือแม่มดวะสายตรวจแน่เลย
ใช่
ไม่ใช่พี่
สีอะไรล่ะ
พี่สี่ห้า
เอาไปเลย
อ่าสีเปิดใบหนึ่ง
ไม่เอาไปไหนอะ
ใบไหนที่เป็นแม่มดแล้วเปิดเลย
ไม่มีสักใบเลย
ใบนี้
อ่าผ่านครับ
เหลือกี่ใบอ่ะผมไม่
สองใบ
ผมไม่จั่วพี่แน็กก็ต้องจั่วแต่ผมไม่จั่วหรอกผมจะแจกเอาไปได้สองเอาเบนหนึ่ง
อืม โอ้ยเดี๋ยวแมวดำเปิดก็ตายแล้วเนี่ย
เบนไม่มีติดหน้าบ้านไว้เลยตั้งหนึ่งกาเลย
ขอให้เปลี่ยนหนึ่ง
ขอบคุณครับ
แล้วก็ซื้อเลยดิ
เออเอา
ต้องคืน
ทำเกินครับ
อ่า จั่วไพ่จนหมดเด็กนะครับ ก็จะเจอกับการ์ดรัตติกาลครับ เป็นการเข้ากลางคืนครับ เพราะฉะนั้นทุกคนหลับตาครับ ต่อไปแม่มดลืมตาครับ
แหมมันช่างหอมฉุย
เลือกจะฆ่าใครครับ โอเค แม่มดหลับตาครับ ต่อไปสายตรวจลืมตาครับ สายตรวจ เลือกจะ save ใครครับ โอเค สายตรวจหลับตาครับ ต่อไปทุกคนลืมตาได้ครับ
มาเดี๋ยวสลับไพ่อันนี้ก่อน
งั้นระหว่างสับไพ่นะครับ เดี๋ยวผมขอบอกว่าสายตรวจเลือก save พี่ไปครับ
สายตรวจ save ตัวเองหรือเปล่า
ไม่รู้สิ
กบกัน
เออ
ไม่รู้สิ
เพราะเขาบอกมาว่าถ้าหากเลือกผิดอ่ะชีวิตเปลี่ยนนะ
เอาออกไปก่อน
ครับ โอเค ต่อไปนะครับจะเป็นเฟสของการสารภาพบาปครับ
เฟสสารภาพบาปผู้เล่นที่ไม่รับการ save จากสายตรวจและคนที่ไม่มีการหลบภัยจะต้องเลือกสารภาพบาปโดยเปิดการ์ดไต่สวนหนึ่งใบหรือไม่สารภาพเลยก็ได้หากผู้เล่นสารภาพบาปและถูกแม่มดเลือกกำจัดจะรอดจากการถูกกำจัดแต่ถ้าผู้เล่นไม่สารภาพบาปและถูกแม่มดเลือกจะถูกกำจัดออกจากเกมในทันที
ครับ
และจะไม่เปิด
เริ่มจากพี่แน็กแต่ว่าพี่แน็กนะครับมีที่หลบภัยไม่ต้องสารภาพบาปครับ ต่อไปพี่ตีสารภาพบาปได้เลยครับ
สารภาพสิว่าเธอเป็นแม่มด
จริงนะคะคุณผู้ชม เป็นกระเทย
โอเค เรียงไปได้เลยครับ
มีคอร์สครับ
สามครับ
พี่ว่าไงครับ
สาแก่ใจ
สารภาพครับ
เนี่ยผมวางไว้ให้พี่พี่ก็ไม่หยิบของผมไปเนี่ย
อันนี้อันนี้เราชอบมาใบนี้ เรา
โอเคเฟสสารภาพบาปจบแล้วนะครับ
พี่เชื่อพี่ของผมไปเลย
ครับ
สรุปก็คือในคืนนี้ไม่มีคนตายครับ เริ่มเล่นได้เลยครับ เริ่มจากพี่ตี
เป็นไรอ่ะช่วยสิ ช่วยฉันสิ แล้วฉันจะช่วยเธอเอง
ฉันมีอารมณ์นิดหน่อย ต่อฉันเอง
น่ากลัว
แล้วก็
น่ากลัวค่ะ
ช่วยเอาแมวดำออกครับ
เอาดาวไปแล้ว
เลิศเลิศ เธอมันเลิศเธอมันสวยเธอมันเซ็กซี่
ควงควงควง
แล้วก็
ยังไม่จบ
ไหนเลย
ฆ่าเลย
ใช่
ค่ะอุ้ย
นี่ไงจบ หาไม่ไกล
แล้วดูรถฝั่งนู้นเนี่ยเขายังไม่เปิดสักใบ
โอ้
เออ
ว้าว
เออโมโหนะ
ให้ฝั่งนู้นบ้างใช่ไหม
มามามา
ได้งั้นให้ฝั่งนู้นบ้างอ่ะอันนี้ไป
อยากเปิดอยากเปิด
อ้าว
ค่ะ
ไม่ได้ให้ช่วยไม่ได้รู้
อ้าวพี่ชายนี่แสนดีจริง
เห็นไหมอุตส่าห์จะไม่เล่นแล้ว
เดี๋ยวไว้ถ้ามีแม่สื่อผมจะมาพบกับพี่กับผมนะ
จบแล้ว ฉัน
Action นานจนลืมไปแล้วเป็นตาใคร
อ่าฉันอ้าว
อ้าว
เจตนา
เจตนาร้ายแต่ว่าไม่มีการ์ดแมวดำนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปที่ action หยิบไพ่จากคนฝั่งซ้ายครับ หยิบมาได้เลยครับ
ผมไม่ได้เป็น
ตีเที่ยวไปกลางอ่ะ
พี่ ผมจะเป็นได้ไงครับ
ไหนก็ได้ค่ะหนูคลีน
โอเค เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดินต่อได้เลยครับ
เท่าไหร่ อะไรวะ
เนี่ยเวลาที่แบบเอาไพ่มาแล้วแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
ใจร้อนแล้วมันมันหาอาวุธอยู่มันใจร้อนแล้ว
ไอ้น้องใจเย็น
เริ่มไม่ติดแล้วตอนเนี้ย
ไอ้น้องใจเย็น
อยากสาด
ไม่ต้องร้อนใจเย็น
อยากสาดเหลือเกิน
เดี๋ยวพี่ตัดให้ก่อนแล้วน้องตามนะอุ้ยพอดีเลยนี่
แต่ไม่ได้ใครนะ
แต่ฆ่าได้ค่ะ
ฆ่าได้
ก็ได้
ที่เราไปกันกลางคืนครับพี่ครบเจ็ดพอดีครับไปสามไปห้าครับ
อ่า งั้น งั้นวางอันนี้ให้เอิร์ธก่อนแล้วกันแม่สื่อ
จบยัง
จบแล้ว
จบแล้ว
มันมันฟาร์มหาขี่เป็นอาวุธนี่แหละ
ตัดสิตัดสิ
อาติที่ช่วยพี่แนทตลอดเวลา
เอาไปใช่ไหมพี่แนทของไทยอยู่บนมือจ้า
ให้วิกฤตครับ
ก็ไม่ใครครับ
ไว้ให้ตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
จะโลก
ให้เขาสิ
ไหม
ให้ใคร
ให้พี่ไปแล้วกัน
แปลกๆแล้วสองคนนี้
พี่แนทขอที่รถไฟครับ
ให้วิกฤตครับบ้า
แปลกๆแล้ว
เราก็
แปลกๆก็เฮียแล้วครับเหลือสองชีวิตครับ
มีแวะมีแวะมีแวะไปหย่อนแล้วหน่อย
แล้ว ก็แล้วก็เอาไปหนึ่งจ้า
เออเล่นหมด
หมด เดี๋ยวกูโดนเผา
ตาพี่กี่ครับ
จั่วดีกว่า
เฮ้ยหมดยัง
ยัง
ยังครับพี่
จะหมดแล้ว
เออเออเออลืมเก็บ
ไปนับอะไรขนาดนั้น
ไป
นับอะไรนับหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้เลย
เอ๊ะใครไม่มีกาบาทเนาะไปเจ็บไปครับพี่แนท
รอรับผลของการกระทำให้ได้นะ
แม่มดหัวแดงเหรอ
ถั่วกัน
แม่มดหัวแดงเหรอ
มามามา
จะได้ถั่วถั่ว
เท่าไหร่
เจ็ด
เจ็ด
ครับ
แม่มดหัวแดงเหรอ
บาทครับพี่
แดงแดงอยู่
แม่มดหัวแดงเหรอ
ใช่
จบยัง
และและ
ยังมีและและอ่า
และอย่ามองที่วิกฤตครับเออ
แปลกๆแล้วมึงกับเบนซ์อะแปลกๆแล้ว
เออ
โอเคจบ
โอเคจบ
เป็นอาสี
อุ้ยวางไม่ได้
ไม่ได้ เอาพี่กันพี่
มึงเก็บไว้ก่อน
เขินเลยเขินเลยเขินเลย
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องเล่น
อุ้ย
ไม่ต้องเล่นมันไพ่ของไพ่
ไม่กี่ใบ
เอาเรื่องมันไพ่แก้เขินอ่าแก้แก้แก้ให้ไปสองใบครับแก้ไปสองใบ
ขอบคุณค่ะ
อยากเล่นอันนี้กับใครเลย
ผมจะเล่นกับ
หนูช่วยชีวิตคนได้นะ
ไปก็ได้พี่ไปให้ไป
ถ้าพ่อเลือกที่จ่ายเงี้ยหนูก็จ่าย
อะไรอะอย่าเป่าหูเป่าหูกัน
อันนี้
เขาตัดสินใจกันเอ
อันนี้
ง
พ่ออยากยังกินเหล้ากิน
โอ้ยตกที่เบนเหรอ
อันนี้ เล่นดีนะ
เบนมันพูดว่าเบนอยากได้หัวใจเมื่อกี้
อยากได้การหัวใจไปให้คนอื่น
จับ
ได้เลย
อุตส่าห์เอามาให้เนี่ยพี่
เออว่ะ
เอาที่หลบภัยให้อยู่
พี่จบยังฮะ
ยังไม่จบอ่ะปล่อยไปนึง
อุ้ยตกใจหมดเลยไปไหนครับ
ไปไหนนะครับ
ครับ
วิกฤตกันเดินฟาดทั้งหมู่บ้านอะ
อืม
ไอ้ขวางทางฟาดแต่ไม่รู้ไม่มีบ่วง
จบแล้วครับ
งงมากครับ
โซโล่อะ
คู่นี้ต้องแจกไว้ก่อน
อย่าลืมกูตายมึงตายนะเอิร์ธ
เอ้าสุยไซกับมึงมาสิมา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 เอาไปอีกเกมแค่นั้นแหละ
เจ็ดเลยเหรอ
สุยไซกับมึงเลยไปเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ไปพี่เท่าไหร่นะ
เจ๊ เจ๊
พี่พอได้อีกเจ็ด
นี่เหลือสองใบแล้วนะเอาไปไหนอ่ะ
เอาพี่กิบปิ๊งหนึ่งเอาใบนี้
นี่ไม่ใช่มันอยู่ใบนี้
อะไรเต๋โอ้ยหมดแล้ว
หมด
หมดแล้วครับ
เตรียมตัวเข้าสู่รัชกาลเอ้ย
รัชกาล
เข้าสู่รัชกาลที่สองนะครับ ทุกคนหลับตาได้ครับ ต่อไป แม่มดลืมตาครับ แม่มด เลือกฆ่าใครครับ โอเคครับ แม่มดทุกคนหลับตาครับ ต่อไปสายตรวจลืมตาครับ
แม่หมดทุกคนหลับตา
แปลกนะ
มีเอสมีเอสขึ้นมา
เอ่อสายตรวจสายตรวจเลือก save ใครครับ สายตรวจหลับตาได้ครับ ต่อไปทุกคนลืมตาครับ
แม่หมดทุกคนหลับตา
แม่หมดเยอะเหรอวะ
ระหว่างที่พี่กิตนะครับสับไพ่เดี๋ยวผมจะประกาศนะครับว่าสายตรวจ save ใคร
ได้ไหมครับ
สายตรวจ save พี่ตีครับ ต่อไปนะครับเป็น phase ของการสารภาพบาปครับ
สวยนะ
พี่ตีโดน save พี่ตีไม่ต้องสารภาพครับ ต่อไปพี่ไปได้เลยครับสารภาพไหม
สารภาพไม่ได้
ต้องแหละโอเคเรียงได้เลยครับ
กูไม่สารภาพ
เอามาสิเอามาสิเอามาสิกูตายหรือกูตายแค่นั้นแหละ
พี่กิตที่หลบภัย
ไม่สารภาพไม่หลบภัยไม่อะไรทั้งนั้น
นี่บ้าหรือเปล่า
ไม่สารภาพเอาสิคนละห้าสิบห้าสิบมาสิมึงกูมา
ไม่มีใครสารภาพเลยเหรอ
ไม่มี
ก็ไม่สารภาพ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ใครเป็นแม่มด
คือถ้าเกิดว่าแม่มดฆ่าใครคนนั้นไม่ยอมสารภาพคือตายหมดเลยนะ
ใช่
โอเค
ถ้า phase สารภาพบาปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับ ว่าในคืนนี้มีคนตายไหม
มีคนตายไหมครับ
ในคืนนี้มีคนตายครับ พี่ไปตายครับ
กูแอบเก่งอยู่วันนี้นี่ไม่เบนซ์หรือกู
ไปอยู่นานๆนะ
เนื่องจากพี่ไปตายแล้วนะครับพี่เบนซ์เริ่มเล่นครับ
ไปที่กินโดน
อ่าโดน skip ครับพี่กิตครับ
เอาสองใบครับ
สู้เขา
ไม่หมดอยู่แค่ไม่ไกล
แต่ถ้าพี่เป็นแม่หมดอะ เชื่อว่าเป็น
ตรงนั้นมันไม่มีใครคนดีหรอก
แม่ไปแล้ว
ทำไมฉันสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณแปลกๆ
เบนไม่เคยรักเขาเลย
เนี่ยใครโปรยอันนี้ใส่เขาก่อน
ไม่รู้
เลย
ตายแล้วพูดไม่ได้ เงียบเงียบ
วิญญาณกระซิบ
พายกระซิบพายกระซิบ
เลี้ยงเป็นลูกกอกเลย
สนุกเลย
สองเก้า
สิบ
วิญญาณตัวนี้น่ารำคาญ
ไม่มันตาย
ไม่มี
ขอการ์ดครับ
ปล้นครับพี่เขาปล้น
ต้นครับคนนี้ใครเอ่ย
ปล้นให้พี่กิตครับ
ไม่เป็นอะไร
เฮ้ยหมดยางหมดยางอย่าเม้นอย่าเม้น
เผาการ์ดพี่กิตครับ
โอ้ยเขาเรียกว่าแปลกแปลกแล้ว
ค่าหนึ่งได้
เขาเรียกว่ารวมรวมไปเผาทีเดียว
มันจะรวมไงมันได้ทีเดียวแล้วก็โยนไป
ได้ สุดยอด
จบนะ
ฉลาดแคมโกงสุด
ไม่ช่วยมึงไงเบียร์
ตัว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 
จงใจจัว
อะไรเหรอวะสามห้า
มันเล็งเป้าใคร
สี่สามระเบิดพีชีพอากอยดา
มันเป็นอะไรอ่ะมันแพ้ไปแล้วเหรอ
ไม่แพ้ เราคุยกันไปแล้วไง
เอาเป็นเปิดใบหนึ่งครับ
แพ้แล้วแพ้แล้ว
ลืม
กูว่านู่นอ่ะมันไปหมดแล้วล่ะมันเติมเอง
เอาไว้
อะไรอีกอ่ะ
ติดปลายนวมนะติดปลายนวม
เอานะ
ถ้าเยอะเดี๋ยวโดนเผา
แล้วเขา
เอากี่ใบครับพี่
ไม่รู้นะ
ได้กี่ใบเอาหมดเอาเลย
เอาเอาได้กี่ใบหมด คนรักกันนะ นั่นแน่ไม่ลบแต่เพิ่ม
เหมือนกูรู้ชะตาชีวิตกูแล้วอะ
เว้น
แมวดำแมวด
มึงก็ต้องตายไปกับกูนั่นแหละ
ำใช่
ได้
อันนี้อ่ะพี่ช่วย
แค่นี้
อ่ะเอาให้ติด
เฮ้ยมันต้องย้ายหมดไหมอ่ะ
ย้ายหมด
ย้ายหมด
ทำไมอ่ะ
คือไว้
บอกแล้วว่าตีพวกฟาดหมด
ทำไม
ผ่านครับ
ก็เหมือนลุงเสียสติฟาดหมด
เอ้ย
เขาบอกให้เล่น acting ใหญ่ๆอ่ะ
ดูทำเลดูที่ทาง
โอเคโอเคโอเค
ใครเออ
ครับพี่แล้วพี่เอาซุยไซส์ผมออกไปแล้ว
ดำไหมมีดำไหม
นำมาแล้ว
อ่า
ตาผมครับใส่สามครับ
มึงนี่จองร้านจองผ่าน
โยกด้วยแพะเอาจากพี่ตีทั้งหมดมา
สรุปนะครับ เกมนี้ได้ผู้ชนะนะครับนั่นก็คือฝั่งแม่มดครับ จากชาวบ้านนะครับ
ตั้งแต่ตอนแรกแล้วมันไปนานแล้ว
แล้วหยิบ
ใครเป็นคนแรกวะ
กูไปแล้ว
ใครเป็นคนแรกวะไอ้แนทแก
original
แนทแก
original
สรุป
ก็ต้องกระจายออกไป
แค่ไปถึงไหน
ถึงกู
ถึงพี่กิต
โอ้ บอกไงว่ากูรู้ชะตากรรมชีวิตกูแล้ว
เกมจบชนะเว้ยไปแหละ
วีการเดียมเลวิโอซา
จริง
วันนี้นะครับเกมก็จบลงแล้วแม่มดเป็นฝ่ายชนะใช่ไหมส่วนเกมอื่นๆรายการอื่นๆยังไงก็ช่วย subscribe ข้างล่างของเราด้วยนะครับแล้วช่วย support พวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณมาก เย้